การพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีชายหญิงคู่หนึ่งรักกันมาสามปี แล้วก็เตรียมที่จะแต่งงานกัน แต่ปรากฏว่าพอใกล้ถึงวันแต่งงาน หญิงสาวคนนั้นกลับแต่งงานไปกับผู้ชายอื่นอย่างเต็มใจ ชายคนนี้พอรู้เรื่องเข้า ก็ไม่กินไม่นอน ปล่อยให้ตัวเองทรุดโทรมด้วยความตรอมใจ แล้วเขาก็ป่วยหนักมากขึ้นทุกวันทุกวัน ต่อมาก็มีพระแก่ๆรูปหนึ่งมาที่หน้าประตูบ้าน เคาะประตูเพื่อที่จะขอเข้าไปรักษาเขา เขายอมให้พระเข้ามาด้วยความรำคาญ หลวงตาแก่ๆได้เข้าไปยืนข้างเตียงเขา แล้วได้พูดกับเขาว่า โยมดูอาการหนักมากเลยนะ ร่างกายทรุดโทรมมาก ไม่เชื่อ โยมลองมองดูตัวเองที่กระจกเงาสิ ชายคนนั้นทำท่าทางไม่สนใจ แต่ว่าก็เหลือบตามองไปที่กระจกเงา ภาพที่ปรากฏในกระจกก็คือ ภาพของหญิงสาวที่เขากำลังจะแต่งงาน แล้วมีภาพของชายหาดที่เงียบสงบแห่งหนึ่งปรากฏขึ้น บริเวณชายหาดนั่นเอง มีศพของหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่ ภาพต่อมาก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมา แล้วเขาก็รีบเดินจากไปอย่างรวดเร็วด้วยความรังเกียจในศพนั้น ชายคนที่สองมองเห็นศพแล้วรู้สึกสงสาร ก็เลยเอาเสื้อนอกของเขาถอดออกแล้วก็คลุมศพนั้นเอาไว้ จากนั้นก็เดินจากไป ชายคนที่สามเดินผ่านมา แล้วมองเห็นว่าเหมือนมีคนนอนอยู่ เขาเปิดผ้าคลุมออกแล้วมองเห็นเป็นศพผู้หญิงในนั้น ชายคนนี้รู้สึกสงสาร แล้วก็ตั้งใจที่จะขุดหลุมฝังเธอ เขาไม่มีเครื่องมือในการช่วยขุดเลย เขาก็เลยเอามือทั้งสองข้างของเขาค่อยๆโกยทรายขึ้นมา จนกระทั่งเป็นหลุม แล้วก็เอาศพหญิงสาวคนนั้นฝังลงไป ต่อมาภาพที่ปรากฏขึ้นก็คือภาพศพของหญิงสาวนั้น ค่อยๆกลายเป็นผู้หญิงคนที่เขากำลังจะแต่งงานด้วย เขารู้สึกตกใจ แต่แล้วภาพของผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆจางหายไป แล้วปรากฏภาพของผู้ชายสองคนขึ้นมาแทน ภาพชายหนุ่มคนหนึ่งค่อยๆจางหายไป เหลือไว้แต่ภาพของตัวเขาเองอยู่ในกระจกเงา จากนั้นเสียงหลวงตาก็พูดขึ้นว่า นั่นคือผู้หญิงที่โยมกำลังจะแต่งงานด้วย ผู้ชายคนที่แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น ก็คือผู้ชายคนที่ได้ผูกวาสนากับเธอหนึ่งชาติ ด้วยการขุดหลุมฝังเธอ ส่วนโยมก็ผูกวาสนากับเธอสามปี ด้วยการคลุมเสื้อให้เธอ